สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ มาแนะนำการเปลี่ยนภาษานะครับ แล้วก็สถานี ในประเทศที่ใช้งานนะครับ คุณดูตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะเวลาเข้ามา login account เราแล้วนะครับ กดตรงบัญชีของฉันมุมล่างขวานะครับ แล้วก็มาที่สถานีในประเทศที่ใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้คุณกดไปที่ ธงชาติไทยนะครับ Thailand นะครับ แล้วก็กด back กลับมานะครับ กด back ภาษาที่ใช้ตรงนี้นะครับ คุณเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ นี่ครับ ติ๊กถูกภาษาไทยแล้วกดครับ กดคลิกนะครับ แล้วก็ส่วนการตั้งค่าที่อยู่ผู้รับนะครับ คุณเห็นตรงนี้ไหมครับบรรทัดแรกรายการโปรดบรรทัดที่2คูปองส่วนลดบรรทัดที่3ที่อยู่ผู้รับนะครับ คุณกดเข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยนะครับ คุณก็ใส่ตามที่อยู่นี้เลยครับ ครับ แล้วก็กดใช้เป็นที่อยู่นะครับ กดตรงนี้ครับ ใช้เป็นที่อยู่นะครับ แล้วก็กด back ด้านซ้ายครับ ครับ นี่ครับ ผมจะพาเข้ามาตั้งค่า บัญชีธนาคารนะครับ คุณมองไปที่มุมบนขวามือนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ นี่ครับ คลิกเข้าไปครับ การตั้งชื่อโปรไฟล์ คุณก็คลิกเข้ามานะครับ คุณก็ตั้งชื่อโปรไฟล์เหมือนตั้งชื่อ Facebook นั่นแหละครับ คุณก็ตั้งอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นชื่อคุณแล้วก็ใส่รูปคุณหรือว่าใส่รูปที่คุณชอบก็ได้ครับ บัญชีความปลอดภัย บัญชีความปลอดภัย บัญชีธนาคารของฉัน ตรงนี้คุณก็เข้าไปกรอกนะครับ ในกรณีที่ add bank นะครับ คุณต้องมีอีเมลนะครับ มีอีเมล ถ้าไม่มีอีเมลนะครับ มันจะ save ไม่ได้นะฮะ ถ้าคุณยังไม่มีอีเมล คุณก็สมัครใหม่ก็ได้ครับ ผมก็จะส่งเข้าไป ในห้องนะครับ วิธีการสมัคร Gmail ครับ สมัครแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก แล้วออกจากระบบนี่คุณไม่ต้องไปกดนะครับ ก็ปล่อยให้มันอยู่ในนี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ